ตาทิพย์ คุณผู้ชมสามารถเวลาดูดวง 25 นาที 4 คำถามได้กับผมนะครับ แต่ขออย่างเดียวครับว่าอย่าลำบากเรื่องการเงินแล้วมาดูดวงนะครับ เพราะว่าการดูดวงมีค่าใช้จ่าย ฉะนั้นอยากให้คุณผู้ชมพร้อมแล้วก็มั่นใจที่จะดูดวง เพราะว่ายิ่งเราศรัทธาเราเชื่อ การดูดวงก็จะแม่นกว่าปกติ เพราะว่าคนเราถ้ามันไม่เปิดใจ เวลาผมทำสมาธิ มันก็อาจจะเจาะไม่ถึงเข้าไปในโสตสมองของความคิดของคุณผู้ชม ผมจะหาแผนที่ชีวิตใหม่ให้กับคุณผู้ชมนะครับ เราจะได้ผ่านพ้นวิกฤตกัน ฉะนั้นใครนัดดูดวง 25 นาที 4 คำถามก็ขอให้มีวิจารณญาณในการคิดในการไต่ตรองและการฟัง แล้วเชื่อว่าการทำนายผมถ้าแม่นยำหรือเชื่อว่าแม่นยำเราอยากหาตัวช่วยก็ติดต่อมาได้ที่ Line @popatas 2021 นะครับ พิมพ์เป็นภาษาอังกฤษนะครับ POPATAS 2021 วันนี้อาจจะพูดจาไม่ชัดนิดนึงเพราะว่าผมเป็นลูกครึ่งนะครับ ลูกครึ่งมะม่วงกับฝรั่ง <laughs> ไม่หรอกครับ เป็นเพราะว่าผมไปกินขนมมาแล้วไปกัดลิ้นตัวเอง <laughs> ผมก็เป็นคนตลกตลกอย่างนี้แหละครับ ก็อยากจะบอกคุณผู้ชมว่าชีวิตคนเราก็มีขึ้นมีลง มีล้มเหลว มีสำเร็จ บางครั้งก็ไม่สำเร็จเลย นั่นแสดงว่าเราอาจจะคิดว่าโลกใบนี้มันไม่ได้เป็นความสำเร็จของเรา บางคนท้อแท้ก็อาจจะเข้าใจผิด อยากจะคิดฆ่าตัวตาย บอกไว้เลยนะครับว่ามันเรื่องมันน้อยนิดอะครับ บางครั้งปัญหามันเกิดขึ้นในชีวิตของเรา วันนี้อาจจะดูวิกฤต อาจจะดูหนักใจ แต่วันหนึ่งถ้าเราผ่านพ้นแล้วก็เดินผ่านมันไปได้ด้วยความเขาเรียกว่าใจเราเข้มแข็งพอ ใจเรามีความเข้มแข็งแบบภูผา เป็นภูเขาหินที่แข็งแกร่ง วันนั้นเราจะรู้ว่าทุกอย่างมันเป็นเรื่องเล็กน้อย เดี๋ยวมันก็จะผ่านไป แต่กว่าจะมันผ่านไปได้เนี่ย มันทุกข์ทรมานใจ แต่ถ้าเราไม่เอาใจไปผูก แล้วเราวางใจว่ามันคือสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วดับไป เราจะเข้าใจว่าเราจะผ่านมันไปได้ แต่สิ่งหนึ่งที่คนทุกข์มากก็เพราะว่าคาดหวังสูง บางคนคาดหวังที่อยากจะได้ที่หนึ่ง บางคนคาดหวังอยากจะร่ำรวย บางคนคาดหวังอยากจะหมดหนี้ แต่ถ้าความคาดหวังมันสูงเกินไป มันเกินความจริงล่ะ มันก็จะทำให้เราทุกข์มากกว่าปกติ การคาดหวังเราต้องอยู่บนเส้นสายกลางครับ ได้ก็ได้ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เริ่มต้นใหม่ได้ ได้ก็ได้ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เริ่มต้นใหม่ได้ ตราบใดเรายังมีชีวิตมีลมหายใจ เรายังมีมือมีเท้า ยังหางานทำได้ ยังมีสติปัญญาที่จะคิดดี พูดดีทำดี วันหนึ่งมันก็ต้องเป็นวันของเรา